เบ็ดมีอาการ แต่บ่ฮู้ว่ามีโตบ่ ขอให้มีเถอะอู้มี อู้อยู่ นอกอยู่ อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อู้กินลึกอยู่ ถึกปลาคอถึกปลาคอตัวนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยครับผมเอาครับพี่น้องสำหรับ EP นี้บ่าวแจมกับสิพามา ใส่เบ็ดปักเบ็ดนะครับเนาะก็ ปักอยู่หลังบ้านครับผมพี่น้องแต่ว่าเป็นไม้ ตรงนี้เคยปักแล้วครับผม ก็สำหรับคืนนี้นะครับบ่าวแจมจะมาปักเบ็ด ประมาณน่าจะ20หลังนะครับเนาะเป็นเหยื่อทากนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมารอติดตามชมรอลุ้นนำกันพี่น้องว่าปลา สิกินสิติดเบ็ดบ่ครับผมไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาของบ่าวแจมก็สิพามาปักเบ็ดแล้วครับผม เป็นหยังต้องมาปักเบ็ดยามคืนนะครับผม ยามมืดนะครับก็ ตอนกลางเว็นหาเหยื่อบ่ได้ครับผมเพราะว่าบ่าวแจมว่าสิเอา ทากนะครับผม ก็เลยต้องรอให้มันมืดครับจึงได้ จับทากได้ครับผมนี่ หลุดมือ นี่ครับผมจับมา20ตัวกับเบ็ด20หลังนะครับผมพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาปักเบ็ดครับก็ เดี๋ยวไป ปักเบ็ดกันเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยว รอลุ้นกันครับพี่น้องมื้ออื่นเช้านะครับเพราะว่าบ่าวแจมปักทิมไว้ก็บ่ได้ยามนะครับก็สิรอลุ้นทีเดียวมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องก็มา ชม วิธีการเกาะ การใส่ของบ่าวแจมครับพี่น้อง พี่น้อง ก่อนเราจะจับทากนะครับผมเราก็ต้อง เตรียมถุงมือหรือว่าถุงยางก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ายาง ทากมันออกมันเหนียวนะครับผม มาพี่น้อง สำหรับหลังแรกครับผมจะใส่ทิมไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับผม บ่าวแจมก็สิเกาะจาก นี่ครับ ก็จากหัวนะครับเนาะ หัวทากนะครับก็ทะลุ ตูดเลยครับผมทะลุดากของทากครับผม พี่น้อง ก็จะได้ลักษณะจังซี่ครับผม เห็นบ่ นะครับ หลังแรก เห็นบ่ ทากมันเหนียวนะครับผม ต้องใส่ถุงมือ ก็สิใส่จมๆ ครับผมพี่น้อง โอเคครับผม หลังแรก เดี๋ยวบ่าวแจมจะขออนุญาตปักเบ็ดให้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ เพราะว่าบ่าวแจมสิบ่ได้มายามนะครับผม รอยามมื้ออื่นเช้ารอบเดียวเลยครับผม ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามสายๆ ครับผม ก็เพิ่งเลิกงานนะครับ ก็เลยว่าสิพามากู้เบ็ดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับผม ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะ 20 หลังครับผม ไปครับ มาพี่น้อง กู้หลังแรกครับผม โอ้ หลังแรกบ่มีหยังครับผม ไป เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผม โตบ่ใหญ่หรอก แต่ว่าตายแล้วนะนี่ ตายแล้วพี่น้อง ตัวปลาค่อตัวหนึ่ง เก็บครับผม เอาครับผมพี่น้อง หลังนี่มีโต มีโต โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกัน ปลาหยัง อุ้ย อู้หู ปลาหยังล่ะ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ ถืกปลาค่อ ปลาค่อ ตัวงามเลยครับผม ตัวงาม ตัวงาม เฮ้ย ครับผม มาแต้มที่สองครับ ปลาค่อแต้มที่สองแล้วครับผม นี่พี่น้อง ตัวนี้ตัวตายเนาะ เอาเก็บครับผม หมานหมาน เอาครับพี่น้อง เบ็ดอยู่หลังนี่หายครับผม โอ้ บ่ได้หายครับ พี่ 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 อยู่พี่ครับ พี่น้อง พี่ มันงอเข้าไปพี่ นี่ โอ้ โอ้ พุ่น เข้าไปพุ่น มาลุ้นกันพี่น้อง อยู่บ่ เป็นปลาหรืออิหยังครับ น่าจะเป็นปลาหรือเปล่า โอ้ แต่ทรงเงียบๆ นะพี่น้อง บ่ดิ้น บ่อิหยังเลย โอ้ย พุ่น ไปพุ่น โอ้ โอ้ บ่ถืกครับ หลุด น้องเอ้ย หลุดครับผม นี่ มันกระด้วงเบ็ด หลุด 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 บ่อยู่ บ่อยู่นะ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ มาพี่น้อง มาหลังนี่ก็จมคือกันครับ เบ็ดมีอาการ แต่บ่ฮู้ว่ามีโตบ่ ขอให้มีเถอะ อู้ มี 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 อู้ อยู่ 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 น้อง อยู่ อยู่ โอ้ ตัวใหญ่ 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 อู้ กินลึกอยู่ ถืกปลาค่อ ถืกปลาค่อตัวนี้ ตัวนั้นก็น่าจะถืกปลาค่อนะครับผม แต่ว่าหญ้ามันหลายนะ มันก็เลยหลุดเนาะน้อง โอ้ ถืกปลาค่อ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวงาม แต้มที่ 3 มาแล้วพี่น้อง ไป ไป ขึ้นโคก ขึ้นโคก เอ้ย นี่ครับ ตัวใหญ่เลย นี่ แต้มที่ 3 ตัวนี้กินลึกครับผม ฮะ ใส่สวยครับ เก็บครับ ครับพี่น้อง หลังนี่ก็จมครับผม โอ้ย อยู่ให้บ่ โอ้ ลึกลึก เออ คือสิบ่อยู่ครับผม อยู่ให้บ่น้อ อู้ อยู่ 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 ตายแล้ว โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตาย น่าเสียดายเนาะ ตัวนี้ตายครับผม อ๋อ แต้มที่ 4 เอ้ย อยู่ แต่ว่าตายพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่เด้นี่ ตัวใหญ่เติบ เออ นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นโคก ขึ้นโคกครับ แต้ม 4 เอ้ย ตัวนี้ตายครับผม ตัวนี้ว่าตาย แต้มที่ 4 ครับผม กินบ่ลึก แต่ว่าไปพันเจ้าของตายครับ อ่ะ พี่น้อง ก็เหลืออีกหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับผม ไป ตัวนี้ก็สิเก็บครับ มาพี่น้องครับผม ก็มาชมผลงานของเช้านี้นะครับผมพี่น้อง จัดมาสี่แต้มครับผม นี่ใส่สวย ซ้ำกันเลยครับผม ตัวนี้สองตัวนะครับ ตายสองเนาะ นี่ตายไป นี่สองครับ ตัวน้อยตัวหนึ่งตายนะครับผม ตัวนี้เป็นสองตัวนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็พามาปักเบ็ดนะครับผม ก็เหยื่อทากของเฮาก็สร้างผลงานได้สวยงามเลยครับผมพี่น้อง ก็หมานครับ นี่บ่ได้ยามนะครับผม มายามเทื่อเดียว รอบเวลากู้เนาะ ก็จัดมาสี่แต้มครับผม พอได้ต้มได้แกงแล้วครับผมพี่น้อง เอาครับ นี่ครับ หมายของเฮาก็อยู่สวน อยู่สวนนะครับเนาะ เป็นท่งไฮ่ท่งนา นี่ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมบ่าวแจมพาลุยนะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ก็พาใส่เบ็ดเหยื่อทากนะครับผม เหยื่อทากเฮาก็สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยครับผมพี่น้อง นะครับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแจมนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ